ปัจจุบันค่ะประกอบอาชีพเป็นสาวโรงงานค่ะและก็เปิดร้านรับซ่อมเสื้อผ้าและก็กระเป๋าอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ตื่นเช้ามาค่ะก็ถักผมให้ลูกไปโรงเรียนและก็แต่งตัวไปทำงานโรงงานค่ะงานโรงงานก็จะทำจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ8 โมงถึง5 โมงเย็น หลังเลิกงานค่ะก็จะไปเปิดร้านซ่อมผ้าค่ะชื่อร้านบัวผันรับซ่อมผ้าค่ะ ซ่อมกระเป๋าเสื้อผ้าตัดแขนตัดขาแก้ทรงเปลี่ยนสีเปลี่ยนยางยืดราคาเริ่มต้น10 บาทค่ะแล้วแต่ความยากง่ายของงานค่ะ เสาร์อาทิตย์เราจะเปิดทั้งวันค่ะ8 โมงถึง3 ทุ่มค่ะถ้าเกิดว่าวันไหนงานเยอะก็จะค้างที่ร้านถ้าวันไหนงานน้อยก็จะกลับบ้านค่ะ ปัจจุบันเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมา12 ปีแล้วค่ะครอบครัวตอนนี้ก็จะมีแม่แล้วก็ลูกสาวแล้วก็ลูกชายเป็นทหารอยู่ค่ะ พอเราเลิกกับแฟนก็กลายเป็นเสาหลักของครอบครัว รายได้หลักๆก็มาจากตัวเราคนเดียวเลยค่ะที่ทำอาชีพทั้งสองอย่างเพื่อที่จะมีเงินมาดูแลจุนเจือครอบครัวค่ะ อุปสรรคทุกวันนี้นะคะก็คือเราไม่มีเงินทุนมากพอเวลาลูกค้าเอาเสื้อผ้ามาซ่อมเราก็จะหมุนเงินไม่ทันไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์มาซ่อมผ้าให้กับลูกค้าค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เรามาทำให้กับลูกค้าเราจะใช้ของอย่างดีค่ะของมียี่ห้อมาเปลี่ยนให้กับลูกค้าค่ะเพื่อให้เขาสามารถใส่ได้นานใช้ได้นานค่ะคุ้มกับเงินที่เขาอาจจ่ายค่าซ่อมผ้าค่ะ เราอยากได้เงินทุนไปซื้ออุปกรณ์เข้าร้านค่ะซื้อทีละเยอะๆเพื่อจะได้ทันต่อการซ่อมให้กับลูกค้าซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เราก็ต้องซื้อมาเพิ่มเติมตลอดค่ะ ถ้าเราไปวิ่งซื้อทีละเล็กละน้อยก็จะเป็นการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นค่ะ เราต้องมีเงินไปซื้อของ มาก่อนแล้วก็ทำผ้าให้ลูกค้าเราถึงจะได้เงินมาเพื่อเอาไปต่อทุนอีกทีค่ะเราก็เลยอยากมีเงินทุนมาซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ ก็เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ ความสุขก็คือ มีสุขภาพที่แข็งแรงสามารถ ทำงาน ทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันไปได้ตลอดค่ะ กำลังใจคือแม่กับลูกค่ะก็เหนื่อยแต่ก็สู้ค่ะ ถ้าเหนื่อยเราก็พักค่ะ หายเหนื่อยแล้วก็ทำต่อค่ะ